สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา Dongfeng Honda Automobile เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีน โดยเป็นบริษัทร่วมทุน 50-50 ระหว่างตงเฟิงมอเตอร์กรุ๊ปและ Honda Motor Company ซึ่งปัจจุบันได้ผลิตรถยนต์ Honda หลายรุ่น และยังมีจำหน่ายในตลาดในหลายประเทศทั่วโลก และล่าสุด Dongfeng Honda ได้ปล่อยภาพสิทธิบัตรรถใหม่ อย่าง Dongfeng Honda M-NV อย่างไม่เป็นทางการ จากการเปิดเผยจากกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศจีน ซึ่งเบื้องต้นจะมีการใช้แบตเตอรี่ของ BYD หรือ blade battery โดยในด้านขนาดตัวถังของ New Honda M-NV จะมีความยาว 4,324 มิลลิเมตร กว้าง 1,785 มิลลิเมตร สูง 1,637 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,610 มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวต่ำสุด 5.6 เมตร พร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว รัดด้วยยาง 215/55 R18 สำหรับการออกแบบภายนอกของ Honda M-NV จะไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมมากนัก โดยจะมีไฟหน้าแบบ LED พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED และไฟตัดหมอกแบบ LED ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 จะเป็นแบบ LED ติดไว้ที่สปอยเลอร์ด้านหลัง รวมถึงกระจกมองข้างจะพับเก็บอัตโนมัติแบบไฟฟ้า โดยจะมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และหลังคาจะเป็นแบบ panoramic sunroof ส่วนภายในห้องโดยสารของ New Honda M-NV จะมาพร้อมหน้าปัด TFT ขนาด 12.3 นิ้ว ส่วนเบาะนั่งจะหุ้มด้วยหนังด้าน โดยฝั่งคนขับจะปรับได้ 6 ทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าจะปรับได้ 4 ทิศทาง พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว พร้อมลำโพง 6 ตำแหน่ง และที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ส่วนในด้านขุมพลังของ New Honda M-NV จะติดตั้งมอเตอร์ Synchronous Magnet ที่ให้กำลังสูงสุด 214 แรงม้า ซึ่งจะมากกว่ารุ่นเก่าอยู่ที่ 160 แรงม้า และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตของ BYD โดยคาดว่าจะสามารถวิ่งได้ไกล 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยของ New Honda M-NV จะมาบนโครงสร้างของ ACE พร้อมระบบเบรก ABS EBD และ BA รวมถึงระบบช่วยบนทางลาดชัน ระบบกล้องมองภาพ 360 องศา ระบบเบรกจอดรถอิเล็กทรอนิกส์ และระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ สำหรับราคาจำหน่าย Dongfeng Honda M-NV คาดว่าจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 149,800 ถึง 159,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 684,000 บาท ถึง 735,000 บาทครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ